หน้าเสาหลักนะ
เสาหลักเหรอ เสาหลักมันคืออะไรกัน
เสาหลักเพลิง
ปกป้องอสูรแบบนี้มันฝ่าฝืนกฎชัดๆเนอะแค่นี้พวกเราก็จัดการเองได้
เรนโกคุเคียวจูโร่
ตัดหัวไปพร้อมกับอสูรเลย
เสาหลักศีลอุซุยเทนเงิน
ข้าจะตัดคอให้มันเด่นสุดๆไปเลย จะโชว์น้ำพุเลือดที่โดดเด่นกว่าใครให้ดูเอง เอาแบบอลังการสุด
เสาหลักความรักคานโรจิมิสุริ
จะฆ่าเด็กที่น่ารักแบบนี้น่ะเหรอเนี่ย ปวดใจจังเลยทรมานจังเลย
เสาหลักหินผาฮิเมจิมะเกียวเม
อ๋อ ช่างเป็นเด็กที่น่าเวทนาอะไรเช่นนี้ น่าสงสารจริงเชียว เพียงแค่เกิดมาก็น่าสงสารเพียงพอแล้ว
เสาหลักหมอกโทคิโทมุอิจิโร่
เมฆนั่น มันมีรูปร่างเป็นอะไรกันนะ มันเรียกว่าอะไรกัน เนซึโกะล่ะ เนซึโกะ
นี่แก เสาหลักกำลังพูดอยู่นะ มองไปที่ไหนกันน่ะ พวกท่านเหล่านี้คือนักดาบที่มีเกียรติที่สุดในกลุ่มพิฆาตอสูร9 ท่านเลยนะ
จะฆ่าให้เอง
อืม
นั่นสินะ
เฮ้ย
เอาให้เด่นไปเลย
เนซึโกะ เนซึโกะอยู่ไหนกันน่ะ เนซึโกะ เซนิสึ อิโนสุเกะ คุณมุราตะ
ที่สำคัญจะเอายังไงกับโทมิโอกะดีล่ะ